หัวยุ่งจังนี่ไปทัศนศึกษามาค่ะที่ ทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วสวนสัตว์ ซาฟารี <laughs> ก็คือตอนแรกอะน้องฟอจะไม่ได้อยู่เสาร์อาทิตย์นี้ที่บ้านใช่ไหมคะ ก็คือจะกลับเชียงใหม่นั่นแหละแต่ว่า ไม่มีงานก็เลย แล้วก็อยู่ๆก็มีวันหนึ่งที่มีสายโทรศัพท์โทรเข้ามา ก็ไปโฟกัสโทรเข้ามาถามว่า เสาร์อาทิตย์นี้ยังอยู่บ้านหรือเปล่าก็กลับเชียงใหม่แล้วไหมก็บอกว่าแบบเดี๋ยวต้องกลับแล้วกลับวันศุกร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะหลังจากที่ไปเล่นเขาเรียกว่าอะไรเล่นเปิด ที่เห็นด้วยหูรู้ด้วยใจใช่ไหมคะ แล้วโฟกัสก็แบบว่าพี่แบบหนูอยากดูอุรังอุตัง เป็นโชว์ที่แบบของซาฟารีอะไรเงี้ยก็เลยฮะอยากดูโชว์อุรังอุตังเนี่ยนะก็โอ้ใช่แบบว่า ให้อยู่ต่ออีกหน่อยไม่ได้หรออะไรเงี้ยแล้วก็เลยแบบอ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวแบบไปขอพี่ AR ให้ก็ได้แล้วถ้าสมมติว่าขอได้ก็บอกว่าให้แม่จ่ายตังค่าตั๋วใหม่ให้ด้วย <laughs> อะไรอย่างงี้แล้วบอกเย่ได้เลยสรุปสุดท้ายก็คือ ได้ไปซาฟารีมาวันนี้ใช่ไหมคะแต่ว่า คือโชว์ อุรังอุตังอ่ะมันเริ่มตอน 10:15 ก็คือเป็นแบบโชว์เช้าแล้วไม่มีรอบบ่ายคือมีแค่รอบเดียว แล้ววันนี้แบบว่า พวกหนูน่าจะแบบออกจากบ้านกันสายอะ <laughs> แล้วคือแบบว่า ไปดูโชว์อุรังอุตังไม่ทันอะทุกคนคือไม่ทันแบบไม่ทันจริงๆหนูก็เลยแบบว่าโอ้ my god สิ่งที่เราอุตส่าห์ตั้งใจ แบบ ตั้งใจจะมาดูแต่คือสุดท้ายแล้วเราก็แบบไม่ได้ดูคือมันหนูมาถึงแบบเป๊ะๆตอน ที่ทุกคนแบบออกมาจาก แบบว่าตรงโซนที่มันเป็นโซนโชว์ของอุรังอุตังแล้วอะหนูก็เลยแบบ <laughs> รู้สึกเสียใจมากกับอีกอย่างหนึ่งที่มีความรู้สึกว่า Safari World ไม่เหมือนเดิมเลยก็คือ มีแต่คนต่างชาติแบบว่า จะมีคนแบบคนอินเดียเหรอคนแขกอะเยอะมากเหมือนเป็นแบบเป็นกรุ๊ปทัวร์มาลงอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีเป็นแบบคนจีนบ้างปะปลายฝรั่งแต่คือคนไทยอะน้อยมากหนูก็เลยแบบว่าแอบตกใจนิดนึงแบบหันไปถามป้าว่าแบบรู้ป้านี่เรามาอินเดียกันหรือเปล่าหรือเราอยู่ที่ไหนกันหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เลยแบบตลกดีแต่ว่าสนุกก็สนุกนะวันนี้เดิน เยอะมาก คือตอนประมาณแบบเกือบตอนเย็นอะ แบบว่า ให้โฟกัสแบบลองเปิดไอ้ที่มันเป็นฟิตเนสในโทรศัพท์ดูอยากรู้ว่าเดินไปทั้งหมดกี่ก้าวก็คือวันนี้เดินไปตอนนั้นคร่าวๆประมาณแบบ 8,600 กว่าก้าวเนี่ยทุกคนแล้วคือตอนนั้นอะหนูเหนื่อยมากแล้วอะหนูแบบ <laughs> หนูไม่ไหวแล้วแบบโชว์สุดท้ายที่อยู่ดูก็คือเป็นโชว์นกใช่ไหมก็คือแบบไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย ไม่เจอวัยรุ่นฟันน้ำนม วันนี้ไม่เจอ เพราะว่าคิดว่าถ้าวัยรุ่นฟันน้ำนมน่าจะเป็นแบบ feel วันธรรมดาหรือเปล่าคะ น่าจะเป็นแบบทัศนศึกษาหรืออะไรเงี้ย แล้วก็จะมีตอนที่ไปดูโชว์ที่ เปเปอร์เพลงพี่ไฮไปเล่นจงอย่างแบดที่ตอนเป็นโชว์โลมา แล้วตอนนั้นหนูก็นึกถึงมากๆว่าแบบว่าเฮ้ยเนี่ยแบบอยากตอนนั้นมันแบบว่าเด็กเยอะมากหรืออะไรเงี้ยใช่ไหมคะ แล้วก็ ตรงโชว์ที่มันเป็นโชว์โลมา มันจะมีตอนที่ เหมือนโฟกัสอะเคยโดนแบบ choose ไปให้เป็นคนที่แบบไปให้ปลาโลมาจุ๊บอะไรอย่างเงี้ย แล้วโฟกัสเขาก็แบบว่า เนี่ยพี่แบบพี่ต้องมานั่งโซนนี้เลยนะโซนซ้ายเดี๋ยวเขาจะแบบเขาจะเลือกแบบพี่ไปแน่นอนแล้วเขาพี่หนูคิดว่าเขาน่าอาจจะแบบเลือกคนสวยๆไปหรืออะไร feel เนี้ยหรือว่าอาจจะเป็นคนไทยหรืออะไร feel นั้นอ่ะพี่นั่งตรงนี้เลยนะแบบเดี๋ยวเขามาแน่เดี๋ยวแบบเขาเนี่ยเขาเดินผ่านพนักงานเดินผ่านแล้วเขาเล็งพี่ไว้แล้วแน่ๆอะไร feel เนี้ยใช่ไหมแล้วหนูก็โอ้เหรอแล้วคือตอนนั้นใจหนูแบบว้าวหนูจะได้เป็นคนที่ได้ไปตรงนั้นด้วยเหรอแบบหนูก็หันไปถามว่าเอออันนี้พูดเหมือนแบบว่า เหมือนพี่ได้แล้วเลยเนาะอะไรเงี้ย <laughs> แล้วคือแบบสรุปสุดท้ายอ่ะหนูชวดอ่ะทุกคนคือเขาไปเลือกใครก็ไม่รู้แบบสองคนเป็นแบบเหมือนชาวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยที่แบบไม่ได้อยู่ตรงโซนนั้นด้วยซ้ำหนูก็เลยแบบ so confused นิดนึงอ่ะ <laughs> งงๆ แต่ก็สนุกแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ดูจากที่โชว์ปาโลมาแล้วรู้สึกชอบมากๆก็คือการที่ หนูอยากเป็นคนดูแลปลาโลมา <laughs> มากๆเลยคือมันจะมีตอนหนึ่งที่แบบ เหมือนพี่คนที่เขาเป็น คนดูแลใช่ไหมคะเขาอาจจะแบบเหมือนกระโดดจ่อมลงไปในน้ำแบบจ่อมอย่างนี้ใช่ไหมแล้วพอทีนี้เสร็จปลาโลมาก็จะอยู่ใต้น้ำแล้วเขาอ่ะก็เหมือนตรงเนี้ยเป็นปลายปากปลาโลมาใช่ไหมคะแล้วเนี่ยก็เป็นตัวของคนเงี้ยแล้วเขาก็ยืนแบบเอาปากอย่างเงี้ยแล้วคือปลาโลมาก็ว่ายน้ำแบบเร็วมากแบบวู้อย่างเงี้ยทุกคนมันเหมือนไอรอนแมนเลยแบบ อย่างเงี้ยคือหนูรู้สึกว่าแบบว่า ถ้ามันมีบัตรขายตรงนั้นเพื่อที่จะแบบว่าให้หนูลงไปบนตรงในน้ำแล้วหนูทำอย่างนั้นได้หนูจะยอมจ่ายแล้วเพราะหนูแบบ มันดูเท่มากเลยทุกคนมันมีแบบตอนนึงที่พี่เขาก็โดดจอมลงไปใช่ไหมแล้วเขาก็ขึ้นมาแบบปลาโลมาก็ดันเขาขึ้นมาแล้วเขาก็โดดแบบเหนือน้ำแบบสูงมากอะคือหนูแบบตกใจมากแล้วก็รู้สึกว่าโอเคเป้าหมายใหม่ในกิจกรรมของหนูก็คือหนูอยากเป็นคนเลี้ยงปลาโลมา <laughs> ใช่ แต่ว่าวันนี้ได้เจออุลังอุตังนะทุกคนแต่ว่าเหมือนแบบต้องเสีย500 บาทในการถ่ายรูปหนูก็เลยยืนแบบ ยืนดูเฉยๆ